เขาบอกว่าปอนฝากเงินไว้กับธนาคาร2แห่งนะครับธนาคาร A กับธนาคาร B นะ เป็นเงินรวมกันเนี่ย 350,000 บาทนะครับนะธนาคาร A เขาให้ดอกเบี้ย 5% ต่อปี ธนาคาร B ให้ดอกเบี้ย 6% ต่อปีนะ สมมติว่าฝากครบปีแล้วเนาะปอนได้ดอกเบี้ยมาทั้งหมดเนี่ย 19,700 บาทนะครับ อยากทราบว่าธนาคาร A ให้ดอกเบี้ยกี่บาท งั้นเราก็ต้องสมมติเงินต้นก่อน สมมติว่าฝากเงินกับธนาคาร A เป็นเงิน x บาท เพราะฉะนั้น จะต้องฝากเงินกับธนาคาร B ก็ เงินทั้งหมด 350,000 ลบด้วยเงินที่ฝากกับธนาคาร A ก็จะเป็นเงินที่ไปฝากกับธนาคาร B นะครับ ดอกเบี้ยที่จะได้จากธนาคาร A คือ 5% ของเงินต้น 5% ของ x บาท ก็คือ5ส่วน100คูณ x ดอกเบี้ยจากธนาคาร B ธนาคาร B ให้ดอกเบี้ย 6% โอเค ดอกเบี้ยที่ได้ทั้งหมดรวมกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้รวมกันนะครับ เท่ากับ 19,700 ดอกเบี้ยจากธนาคาร A ก็แทนที่ลงไปด้วย5ส่วนร้อย คูณด้วย x บวกดอกเบี้ยจากธนาคาร B ก็6ส่วนร้อย คูณด้วย 350,000 นะครับ ลบ x เอาแค่นี้ก่อนมีตรงไหนที่งงๆหรือเปล่าครับ การมีตรงไหนงงๆเปล่าการ
ไม่งงครับ
งั้นกำจัดส่วนร้อยโดยการเอาร้อยคูณเลยนะครับ เอาร้อยคูณทั้งสมการ
คุณครูครับไปห้องน้ำครับ
ครับ โอเค 5x ลบ 6x น้อยลบมากก็ติดลบก็เป็นลบ x 1,970,000 ลบด้วย 2,100,000 น้อยลบมากก็ติดลบ ลบ x เป็นเท่านี้ เพราะฉะนั้น x ก็คือ 130,000 ดอกเบี้ยที่ได้จากธนาคาร A คือ 5% ของ x หรือว่า5ส่วนร้อย x โจทย์อยากรู้ดอกเบี้ย ที่ได้จากธนาคาร A นะ 1,300คูณ5ก็ 6,500 บาท โอเค มีตรงไหนงงๆหรือเปล่าครับ
ไม่งงครับ